ตั้งแต่วันที่นางเอกเมา จายเหมียวเห็นพระเอกไปหาเธอ แต่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดของทั้งคู่ ก็หาว่านางเอกเป็นคนหยิ่งขนาดนั้น คงไม่ได้ชอบเขาจริงๆ จึงอยากให้พระเอกเลิกชอบเธอได้แล้ว พระเอกรู้ดีว่านางเอกภายนอกทำเข้มแข็ง แต่ภายในอ่อนแอ ซึ่งนิสัยที่ใช้ไม่ได้ที่สุดของเธอก็คือขี้ขลาด ป้าพระเอกเสนอให้ลองพิจารณาหลี่เหมิงที่ทำงานที่เดียวกัน จายเหมียวผสมโรงเห็นด้วย ทำให้พระเอกไม่อยากจะฟังต่อ จึงจะออกไปทำงาน ป้าวิ่งตามเอาน้ำเต้าหู้ไปให้ แล้วบอกว่าอย่าถือสาจายเหมียวที่พูดจาแบบนั้น ครอบครัวเธอรักพระเอกเหมือนลูก จึงไม่อยากให้ต้องทนทุกข์อีก พระเอกไม่รับประกันว่าจะไม่กลับไปหานางเอก จึงขอปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติก็แล้วกัน พระเอกรอรถอยู่ริมทาง หลี่เหมิงผ่านมาซื้อเค้กแถวนี้จึงแวะรับ ระหว่างติดไฟแดง เห็นรถนางเอกจอดเทียบอยู่ข้างๆ เห็นพระเอกจึงยกมือทักทาย แต่ก็ต้องน่าสลดเมื่อเห็นหลี่เหมิงเป็นคนขับ หลี่เหมิงคิดว่าพระเอกยังชอบเธออยู่ แต่นางเอกคงจะไม่ชอบเขา จึงพยายามพูดให้ตัดใจ พระเอกออกตัวอีกครั้งว่า เรื่องระหว่างตนกับหลี่เหมิงก็เป็นไปไม่ได้เช่นกัน หลี่เหมิงบอกแม้เขาจะไม่ชอบเธอ แต่ด้วยความที่พระเอกทั้งหล่อและนิสัยดี จึงอยากให้ได้ลงเอยกับคนที่ดีกว่านางเอก พระเอกแม้อยากจะตัดใจ แต่ในเมื่อตอนนี้ก็ยังทำใจไปชอบคนอื่นไม่ได้ นางเอกกับซือเจียช่วยกันแต่งตัวให้เด็กน้อย ที่รอดชีวิตจากกองเพลิง ส่งให้สถานสงเคราะห์มารับไปเลี้ยง และสัญญาว่าจะไปเยี่ยม นางเอกตรวจคนไข้ที่มาด้วยอาการหายใจไม่สะดวก เคยพามาโรงพยาบาลหลายครั้งก็ยังรักษาไม่หาย และไม่รู้ว่าเป็นโรคอะไร นางเอกฟังปอดและดูฟิล์มซีทีสแกน ก็ไม่พบสิ่งผิดปกติ จึงขอให้ไปรักษาที่แผนกจิตเวช หมอสีผ่านมาได้ยินนางเอกตรวจโรค ก็รออยู่หน้าห้องพักหนึ่ง จากนั้นก็ตัดสินใจเข้าไปถามอาการคนไข้ แล้วให้เอาถุงพลาสติกคลุมศีรษะ เพราะคิดว่าคนไข้มีภาวะหายใจเร็วเกินไป ทำให้คาร์บอนไดออกไซด์ต่ำ ผ่านไปสักครู่ คนไข้หายใจสะดวกขึ้น หมอสีจึงแนะนำให้ไปปรึกษาจิตแพทย์ แล้วหันมาสอนนางเอกว่าคนไข้อยู่ในวัยทอง จึงอาจจะมีปัญหาครอบครัว ทำให้จิตใจเกิดความเครียด ดังนั้นการเป็นหมอนอกจากจะดูโรคเป็นแล้ว ต้องดูคนให้เป็นด้วย พระเอกออกปฏิบัติการช่วยเหลือนักศึกษาที่ไปปีนเขา แล้วแอบเข้าไปโดยที่เจ้าหน้าที่ไม่รู้ เวลานี้สภาพอากาศที่นั่นมีฝนตกเส้นทางลื่น ทำให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยชุดก่อนติดอยู่ที่นั่น ผู้ปกครองที่ร้อนใจ อยากช่วยลูกหลานตัวเองออกมาโวยวาย ให้รีบเข้าไปช่วยโดยเสนอเงินให้ เจียงอี้บอกไม่ใช่เรื่องเงิน แต่ปัญหาคือต้องทำความเข้าใจภูมิประเทศก่อน ไม่อย่างนั้นก็ไม่ปลอดภัยกับนักกู้ภัยเช่นกัน ผู้ปกครองบอกลูกตนเป็นนักศึกษาปี 4 ยังมีอนาคตอีกไกล เจียงอี้บอกว่านักดับเพลิงก็เป็นลูกมีพ่อมีแม่เช่นกัน ไม่ว่าลูกใครก็ไม่ควรถูกส่งไปในสถานที่อันตรายทั้งนั้น พระเอกเรียกคนพื้นที่ที่ชำนาญเส้นทางมาอธิบาย ขณะเดียวกันเจียงอี้ใช้โดรนถ่ายภาพมุมสูงอีกทาง ก่อนหน้านี้อาจมีคนอธิบายสถานที่ผิด จนทำให้ทีมกู้ภัยทีมแรกต้องติดอยู่บนนั้น ทั้งสองทีมจึงแยกกันทำงาน และคอยส่งข่าวถึงกัน เมื่อทำการค้นหาอยู่พักใหญ่ ทีมพระเอกได้ยินเสียงคนร้องให้ช่วย จึงรีบเข้าไปทันที เยี่ยนเฉินมารับนางเอกที่โรงพยาบาล นางเอกขอโทษที่ชวนทะเลาะในวันเกิดของเขา ทำให้ไม่ได้คุยกันเป็นสัปดาห์ เยี่ยนเฉินทำงานตามที่พ่อแม่ต้องการได้อย่างดี แม้เขาเองจะไม่ชอบมันเลย นางเอกถามว่าหากมี time machine อยากจะไปอยู่ช่วงไหนของชีวิต เยี่ยนเฉินอยากย้อนเวลาไปในตอนที่นางเอกมาสกุลเมืองครั้งแรก ส่วนนางเอกอยากข้ามไปอนาคต10 ปีข้างหน้า ดูว่าชีวิตตัวเองจะเป็นยังไง พระเอกเจอนักปีนเขา มีคนหนึ่งบาดเจ็บขาหัก จึงโทรหานางเอกเพื่อปรึกษาการปฐมพยาบาลเบื้องต้น เมื่ออธิบายจบก็อวยพรให้พระเอกทำงานอย่างราบรื่นปลอดภัย เยี่ยนเฉินยังไม่วายบอกว่า10 ปีที่ไม่ได้เจอกัน จะแน่ใจได้ยังไงว่าพระเอกไม่ได้เปลี่ยนไปแล้ว เธอรู้ว่าเขาจะพูดว่าเธอกับพระเอกไม่เหมาะสมกัน แต่เรื่องความชอบมันห้ามกันไม่ได้ เธอเองก็รู้สึกขัดแย้งในตัวที่ทั้งขี้ขลาดกลัวความล้มเหลว แต่ก็ไม่อยากจะหนีความจริง อีกอย่างก็รู้ดีว่าตอนนี้ยังแก้ไขตัวเองไม่ได้สักเรื่อง แต่เธอก็ต้องเผชิญหน้าและยอมรับผลที่จะเกิดขึ้น ระหว่างการลำเลียงคนเจ็บกลับศูนย์ จิ้นผิงเลื่อนตกลงไปใต้ภูเขา ขาติดอยู่ซอกหินทำให้ขึ้นมาไม่ได้ พระเอกจึงลงไปช่วย แล้วขอให้เจียงยี่พาคนเจ็บไปส่งก่อน ค่อยย้อนกลับมาช่วยพวกตน อุณหภูมิข้างล่างต่ำมาก พระเอกจึงกอดจิ้นผิงไว้เพื่อให้ร่างกายอบอุ่น นางเอกกลับไปถึงบ้านก็เป็นห่วงพระเอกว่าทำงานลุล่วงหรือไม่ จึงส่งข้อความไปหาแต่เขาก็ไม่ตอบ เมื่อเจียงอี้พาคนเจ็บมาถึงหน่วยบริการนักท่องเที่ยว คนเจ็บบางคนที่ก่อนหน้าเดินไม่ไหว พอเห็นพ่อแม่ก็รีบเข้าไปทันที เจียงอี้พาทีมกู้ภัยกลับไปช่วยพระเอก และจิ้นผิงกลับมาได้อย่างปลอดภัย พอยื่นอาหารให้พระเอก แต่เขาบอกให้นักปีนเขากินก่อน เจียงอี้บอกว่าพวกนั้นเห็นแนบหนีนักข่าวไปนานแล้ว เจียงอี้ถามว่ามีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยไหม พระเอกบอกในแง่ดีว่าอย่างน้อยก็เกิดขึ้นน้อยลงกว่าอดีตมาก เพราะสภาพแวดล้อมดีขึ้น เจียงอี้เจอแบบนี้ก็รู้สึกไม่ดี เหนื่อยกายไม่เท่าไหร่ แต่เรื่องจิตใจถึงจะเรียกว่าลำบากของจริง ความจริงที่ตนเลือกอาชีพนี้ไม่ใช่แค่อยากดังประเดี๋ยวประดาว แม้ตนจะมีตัวเลือกมากมาย แต่ไม่ได้หมายความว่าความตั้งใจในการเป็นนักดับเพลิงของตนจะน้อยกว่าพวกพระเอก ตนไม่คิดจะเป็นวีรบุรุษ เพียงแต่รักในอาชีพนี้ และอยากพัฒนาให้ดีขึ้นทุกๆวัน พระเอกบอกว่าตนก็คิดเช่นเดียวกัน จากนั้นก็หยิบโทรศัพท์ออกมาดู เห็นข้อความนางเอกก็ตอบกลับไปว่าปลอดภัยแล้ว ทำให้นางเอกวางใจ รุ่งเช้ามีสาวๆนำดอกไม้และผลไม้มาเยี่ยมจิ้นผิงเป็นการขอบคุณ เจียงอี้กับพระเอกนำข้อบกพร่องในการออกปฏิบัติการมาคุยกัน ทุกคนเห็นว่าการปฐมพยาบาลผู้บาดเจ็บเป็นสิ่งสำคัญ แต่นักดับเพลิงทำเป็นแค่แผลบาดเจ็บเล็กน้อย แต่จะให้รถพยาบาลติดตามไปทุกภารกิจก็จะไม่ทันการ เจียงอี้จึงคิดว่าจะจัดตั้งทีมดับเพลิงกับแพทย์ร่วมกันทำงาน จากนั้นก็นำแผนไปเสนอให้หัวหน้าพิจารณา หัวหน้าบอกหน่วยงานดับเพลิงกับแพทย์ไม่ได้อยู่ฝ่ายเดียวกัน ดังนั้นหากจะให้แพทย์เข้าไปในสถานที่เกิดเหตุทุกครั้ง ก็ต้องคิดถึงความปลอดภัยของพวกเขาด้วย เจียงอี้มีแผนการอยู่แล้ว จึงนำเสนอให้หัวหน้าดู เธอกล่าวชมว่าเขาสามารถทำงานกับพระเอกได้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ดังนั้นจึงอนุมัติให้สือหลี่ไถเป็นหน่วยนำร่อง ร่วมมือกับโรงพยาบาลประจำเมืองทำโครงการนี้ เจียงอี้กับพระเอกมาโรงพยาบาลที่นางเอกทำงานอยู่ เพื่อคุยกับรองผอ.ตอนกลับได้พบกับนางเอกโดยบังเอิญ เจียงอี้ทักทายและแนะนำให้รู้จักกับพระเอก แต่เห็นสองคนเงียบก็คิดว่ารู้จักกันอยู่แล้ว เจียงอี้แซวพระเอกไม่อยากรู้ว่าตนกับนางเอกรู้จักกันได้ยังไงหรอ เยี่ยนเฉินมาตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลได้พบพระเอกกับเจียงอี้อีกครั้ง เจียงอี้จะแนะนำให้รู้จักกัน เห็นทั้งคู่เงียบอีกก็สงสัยว่ารู้จักกันแล้ว แต่ทั้งคู่ปฏิเสธ และบรรยากาศก็อึมครึมขึ้นไปทันที นางเอกจึงรีบพาเยี่ยนเฉินออกไป รองผอ.โทรหาแม่นางเอก เพราะวันนี้ได้พบพระเอกที่เป็นหัวหน้าสถานีดับเพลิง แต่แม่นางเอกบอกเธอไม่รู้จักคนคนนี้ รองผอ.เอาแผนการเรื่องความร่วมมือของสถานีดับเพลิงกับโรงพยาบาลให้หมอสีดู หมอสีไม่เห็นด้วยที่จะให้ทีมแพทย์ไปถึงสถานที่เกิดเหตุพร้อมๆกับนักดับเพลิง เพราะไม่อาจรับประกันความปลอดภัยได้ แต่รองผอ.บอกเรื่องนี้เป็นสิ่งที่ผอ.สั่งมา หากไม่พอใจก็ให้ไปคุยกับเขา นางเอกขอสมัครไปเอง เพราะยังไงแผนกนี้ก็ต้องมีหมอคนหนึ่งไป ไม่ว่าทำงานที่โรงพยาบาลหรือที่ไหนก็ได้ทำหน้าที่หมอเช่นกันเสี่ยวหลาวมาลานางเอกเพราะจะไปเที่ยวแอฟริกาครึ่งปี นางเอกอิจฉาที่เธอมีอิสระ อยากใช้ชีวิตตามใจตัวเองแบบใดก็ได้ เสี่ยวหลาวถามเรื่องเธอกับพระเอก นางเอกอยากจะอยู่ห่างๆ จะได้ไม่เป็นการทำร้ายเขา แต่กลับกลายเป็นทำร้ายตัวเอง ตอนนี้จึงคิดว่าหากเขาเดินหาเธอหนึ่งก้าว เธอเองก็จะเข้าไปหาเขาเพื่อทำความรู้จักกันใหม่อีกครั้ง ทีมนางเอกมาถึงสถานีดับเพลิง เจียงอี้กล่าวแนะนำพวกเธอให้นักดับเพลิงรู้จัก เมื่อแนะนำตัวกันเสร็จ ก็พาเข้าไปดูสถานที่และหอพักของนักดับเพลิง นางเอกเดินมาจนถึงห้องของพระเอก เขาไม่ต้องการให้เธอเข้ามา แต่เจียงอี้บอกวันนี้เป็นวันเปิดหอ ตนเป็นเจ้าของห้องเช่นกัน จึงอนุญาตให้นางเอกเข้ามาได้ เจียงอี้เดาถูกว่าพระเอกคือคนที่เธอชอบ ดังนั้นจะไม่บอกเขาว่าตนคือคู่ดูตัวของนางเอก เพื่อประสิทธิภาพในการกู้ภัย ทีมนักดับเพลิงจึงจัดการฝึกสมรรถภาพร่างกายให้กับทีมแพทย์ เพื่อเตรียมพร้อมในการออกปฏิบัติการสนามจริง พระเอกกล่าวย้ำว่าจะต้องเชื่อฟังคำสั่งหัวหน้าอย่างเคร่งครัด เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุ ความปลอดภัยต้องมาเป็นอันดับหนึ่ง และเนื่องจากสมรรถภาพร่างกายของทุกคนมีจำกัด จึงไม่ควรเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์เสี่ยง หลังฝึกเสร็จพระเอกบอกว่าแต่ก่อนนางเอกโดนลมนิดหน่อยก็เป็นหวัด จึงไม่ควรมาลำบากอยู่ที่นี่ เธอเห็นเขาถามแบบนี้ก็บอกว่าพระเอกกำลังเป็นห่วงเธอ แต่เขาปากแข็งบอกว่าสถานการณ์กู้ภัยอันตรายมาก ตนไม่มีเวลามาดูแลทีมแพทย์ นางเอกก็เคยคิดถึงสิ่งนี้ แต่เรื่องบางอย่างไม่จำเป็นจะต้องปรับตัวได้ในครั้งแรก ต้องลองทำไปก่อนแล้วค่อยแก้ปัญหาเอา แพทย์มีความเสี่ยง แล้วนักดับเพลิงไม่มีความเสี่ยงหรือไง ต่างคนต่างทำหน้าที่ของตนเองให้ดี ช่วยกันทำงานเคียงบ่าเคียงไหล่ ไม่ใช่คนที่เป็นภาระให้กับคนอื่น พระเอกได้ยินก็ชมว่าเธอมีความกล้าหาญขึ้นมาก นางเอกกินข้าวไม่หมด โดนพระเอกตำหนิว่าไม่ควรสิ้นเปลือง เธอเลยนั่งลงข้างหน้าและกินข้าวที่เหลือจนหมด ต้าเผิงยืนเฝ้าพยาบาลหน้าห้องอาบน้ำป้องกันสมาชิกเข้าไป เห็นเพื่อนกำลังจะไปเตะบอลก็อยากไปด้วย จึงเรียกเสี่ยวเกอมายืนเฝ้าแทน สาวๆอาบน้ำเสร็จ เห็นมีหนุ่มยืนเฝ้าอยู่หน้าห้องน้ำก็ขอบคุณ คราวหน้าจะรีบอาบเพื่อไม่ทำให้พวกเขาต้องลำบาก เจียงอี้ขอความเห็นพระเอกเรื่องการฝึกของทีมแพทย์วันนี้ พระเอกคิดว่าความจริงทีมหมอสามารถอบรมความรู้ทางการแพทย์ให้พวกตนได้ เรียนรู้ซึ่งกันและกันจะได้วินวินทั้งคู่ เจียงอี้ชมพระเอกว่าสมกับเป็น main visual ของสถานีจริงๆ พระเอกคิดว่ากำลังด่าตนเป็นไม้ประดับ เขาจึงเปลี่ยนเป็นชมว่าพระเอกคือผู้ชายที่ใช้สมองก็แล้วกัน เลขาเยี่ยนเฉินนำบัตรชมนิทรรศการศิลปะมาให้ เขานึกถึงเย่จือจึงให้เลขาติดต่อเธอไปทำงานพาร์ทไทม์ที่หอศิลปะ เจียงอี้จัดให้ทีมแพทย์สอนการปฐมพยาบาลเบื้องต้นใหม่ทั้งหมด พระเอกสั่งอาอี้ให้มาเป็นแบบ แต่หยางฉือบอกเรื่องนี้เขาไม่เหมาะ จึงขอให้พระเอกออกไปเป็นหุ่นแทนดีกว่า ทุกคนปรบมือสนับสนุนทำให้พระเอกต้องออกไป ระหว่างสาธิตนางเอกแอบแซวว่าพระเอกใจลอย แล้วบอกให้เขาถอดเสื้อออก สาวๆทีมแพทย์แอบกรี๊ดในรูปร่างของพระเอก นางเอกกำลังสาธิตเจาะหน้าอกระบายลมทำให้ต้องมีการแตะเนื้อต้องตัวพระเอกบ่อยครั้ง ถึงคราวให้สมาชิกลองเข้ามาดูใกล้ๆ เจียงอี้ขอลองเป็นคนแรก หลังจากนั้นทุกคนเข้ามามุงดู พระเอกรู้สึกกระอักกระอ่วนจึงลุกออกไป แล้ว EP ที่ 16 ก็จบลง ติดตามกู้ภัยรักนักดับเพลิง EP ถัดไปในคลิปหน้า คลิปนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ